สวัสดีค่ะ ดาราหนุ่มคลั่งรักลิซ่าไม่ไหวแล้วค่ะ มองอะไรก็เป็นหน้าลิซ่าไปหมดค่ะ ยังเป็นแฟนบอยตัวยงที่คลั่งรักลิซ่า Blackpink ไม่ไหวแล้วแบบเสมอต้นเสมอปลายจริงๆค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มขวัญใจสาวๆ อย่างหวังตาลูค่ะ โดยล่าสุดเจ้าตัวก็ไปออกรายการวาไรตี้รายการหนึ่ง และมีสาวๆ มาทดสอบสีลิปสติกให้ชมค่ะ ซึ่งหนุ่มหวังตาลูเรียกชื่อสีลิปสติกที่สาวคนหนึ่งทดลองให้ดู ซึ่งเป็นสีชมพูบาร์บี้ว่าสีลิซ่าสร้างความฮือฮาให้ชาวเน็ตอย่างมากค่ะ สำหรับหวังต้าลู่เคยออกมาบอกว่าเขาชื่นชอบลิซ่าและมีเธอเป็นสาวในสเปคค่ะ รวมทั้งแสดงออกอย่างเปิดเผยออกสื่อมาตลอด ถือว่าเป็นแฟนบอยชั้นนำคนหนึ่งของลิซ่าเลยทีเดียวค่ะ ในขณะที่ข่าวคราวความรักในชีวิตจริง เจ้าตัวเพิ่งมีข่าวเปิดตัวแฟนสาวดาราดังชายจั่วอี้ โดยมีคลิปปาปารัสซี่จูจุ๊บกันที่ถนนออกมาเป็นหลักฐานมัดตัว และเป็นข่าวที่ทำสาวๆชาวจีนต้องน้ำตานองไปหยกๆค่ะ